มาถึงแล้วนะครับ ร้านส้มตำห้าแยกนะครับ ตำหลวงพระบาง ก่อนรับชมกรุณากดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ จุงกะมาบองโปเรื่องเนี่ยก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับประแดงเพลินหรือว่าทิศเพลินนะครับ ช่อง PO เซราะกราว Channel เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราอยู่ที่นะครับวงเวียน 22 นะครับนะออกไปทางซอยนี้ก็เป็นวงเวียน 22 นะครับ แล้วก็นี้เป็นแยกกรกฎานะครับนะ เรามาตามหาร้านร้านหนึ่งนะครับ ชื่อว่าร้านส้มตำห้าแยกนะครับ แล้วก็มีหมูกระทะด้วยนะครับ จิ้มจุ่มนะครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวเรา ไปตามล่า หาความอร่อยกันครับ ไปเลยครับ ทุกคน ได้ข่าวว่าอยู่แยกนี้นะครับซอยแถวนี้นะครับ เดี๋ยวเราเดินหานะครับว่า ร้านจะอยู่ตรงไหนนะครับ อ่ะอันนี้คุ้นๆนะครับ ใช่หรือเปล่า มาถึงแล้วนะครับ ร้านส้มตำห้าแยกนะครับ จิ้มจุ่มและหมูกระทะนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยดีกว่าเนาะไปหาความอร่อยกัน ไปเลยครับ นี่เราก็เข้ามาในร้านแล้วนะครับนะร้านส้มตำห้าแยกนะครับ ก็เดี๋ยวเรามา ดูบรรยากาศในร้านนะครับ บรรยากาศในร้านก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับนะ ร้านทำแบบโทนสีขาวนะครับ โต๊ะนะครับ ก็สีขาวเก้าอี้สีขาวนะครับ ก็ นั่งดูแล้วก็สบายตานะครับ เดี๋ยวเรามาดูออเดอร์นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีนะครับส้มตำนะครับ ลาบหมูน้ำตกอะไรพวกนี้นะครับ เราก็ไม่รู้นะครับว่าตำหลวงพระบางคืออะไร แต่เขาบอกว่าเป็นเมนูที่เด็ดมากอร่อยนะครับ เวลาที่ลูกค้าเข้ามานะครับแล้วจะต้องสั่งนะครับ แล้วก็วันนี้เมนูที่เราสั่งอีกเมนูหนึ่งที่ว่าเขาบอกว่าเด็ดนะครับ ก็คือเมนูไข่หมึกทอดนะครับ เดี๋ยวรอดูนะครับว่าอาหารมาส่งแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะครับ รอดูกันนะครับ ก็ นะครับหลังจากที่เรานั่งรอสักพักนะครับ อาหารก็มาส่งแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับก็ จะมีอันนี้นะครับตำหลวงพระบางนะครับ มันจะแปลกนะครับ ตรงที่ว่าวิธีการขูดมะละกอนะครับ เขาจะขูดแบบเป็นเส้นแบบ หนาๆใหญ่ๆคล้ายๆเส้นใหญ่นะครับนะก็จะประมาณนี้นะครับ นะ อันนี้นะครับ แล้วก็ อันนี้นะครับก็จะเป็นยำขาไก่นะครับ ก็มีอยู่ขาไก่อยู่ 4-5 ชิ้นนะครับนะ ยำขาไก่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ตำข้าวโพดนะครับ ตำข้าวโพด สีสันน่าทานนะครับ แล้วก็นี้เป็นไข่ปลาหมึกทอดนะครับนะไข่ปลาหมึกทอดนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นน้ำจิ้มนะครับ โอ้แล้วก็อันนี้ก็เป็น ข้าวเหนียวนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น เส้นขนมจีนนะครับนะ อันนี้ก็เป็นผักเคียงครับ มีโหระพานะครับ นะ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาจ้วดๆด้วยกันเลยนะครับ คลุกเลยนะครับ เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับคลุกเลยนะครับ เดี๋ยวลองดูตำหลวงพระบางหน่อยนะครับ จะเป็นยังไงบ้าง ตำหลวงพระบางนี่เขา ใส่ปลาร้าด้วยนะครับนะแล้วก็มีแคบหมูด้วยนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ รสชาติแซ่บน้ำปลาร้านะครับ อร่อยครับ นี่เป็น signature ของร้านเลยนะครับ เป็นเมนูแนะนำของร้านเลยนะครับ ร้านตำห้าแยกนะครับ นี่ก็จะเป็นตำข้าวโพดนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ ก็เป็นไงบ้างนะครับ อร่อยครับ รสเด็ด ลองดูยำขาไก่นะครับ นี่ก็อร่อยนะครับ แต่ว่ามันจะเปรี้ยวจี๊ดไปหน่อยนะครับ เปรี้ยวจี๊ดไปนิดนึงนะครับ เดี๋ยวลองดูไข่ปลาหมึกทอดนะครับ ราดน้ำจิ้มหน่อย ใช้ได้ครับไข่ปลาหมึกสดๆนะครับ จ้วดๆ แคบหมูหน่อย อร่อยนะครับเมนูโดยรวมนะครับ จ้วดๆเลยนะครับ อร่อยครับ อร่อยมาก พ่อแม่พี่น้องตามเรามาได้นะครับ นะ วงเวียน22นะครับซอยกรกฎานะครับ อร่อย ขออนุญาตใช้มือเนาะ อร่อย อร่อย สุดยอดเลยครับพ่อแม่พี่น้อง จะไงครั้ง อร่อยมากครับสุดยอด อันนี้นะครับร้านนี้นะครับมีแฟนคลับท่านหนึ่งนะครับแนะนำมานะครับก็จัดให้แล้วนะครับมาแล้วนะครับ มาทานแล้วอร่อยนะครับวันหลังอย่าลืมตามมาด้วยนะครับแฟนคลับ ไข่ปลาหมึกโอะโอะเลย มา อากาศดีนะครับ บรรยากาศดี อาหารก็อร่อยนะครับ กินผักดับคาวดับเลี่ยนได้นะครับ มันติด อร่อยมาก โดยเฉพาะตำนี้นะครับ อร่อยนะครับตำ กรอบๆเข้าปาก อร่อยทุกคนมาเด้อ ทานข้าวด้วยกันครับอร่อยมาก กินตีนครับ ตีนเต็มๆ ตีนไก่ครับ อร่อยมาก เขาเรียกว่าร้านตำห้าแยกนะครับ อยู่ตรงวงเวียน22นะครับ พี่น้องทุกคนตามมาได้นะครับ อร่อยนะครับสุดยอดนะครับ มากินเลี้ยงช่วงปีใหม่นะครับสุดยอดเลยนะครับ ว้า สำหรับแฟนคลับทุกท่านนะครับอร่อยมากนะครับมาทานด้วยกันนะครับจ้วดๆ อร่อยมาก นะเด็ดมากสุดยอดจ้วดๆเลย ก็อิ่มแล้วนะครับ น้ำส้มเนี่ยจะเป็นส้มแบบไม่ใช่เกล็ดส้มธรรมดานะครับเส้นทั้งซีกเลย อ๋ออร่อยมากนะครับ อยากกินอีก แต่ไม่ไหวแล้วนะครับ ขอโอะโอะอีกสักคำนะครับ เนาะ โอะโอะอีกสักคำหนึ่งนะครับนะสำหรับแฟนคลับนะครับ หรือว่าพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับ อร่อยมาก นะครับ นะวันนี้นะครับก็อิ่มแล้วนะครับโอ้ ก็มาพาพ่อแม่พี่น้องนะครับแมวบางโอนทุกคนทุกท่านนะครับมาที่ ร้านตำห้าแยกนะครับตรง วงเวียน22นะครับซอยกรกฎานะครับก็4เมนูวันนี้เด็ดๆเลยนะครับนะฝากพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับถ้าหากว่าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้กับป้าแดงเพลินหรือว่าทิดเพลินด้วยนะครับ ก็วันนี้คงต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับก็ คุณแมวบางโปนเรื่อเนียนะครับก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนทุกๆท่านนะครับที่ติดตามนะครับ จุงกะ สวัสดีครับ อร่อยมากครับวันนี้พบกันใน EP หน้าครับบ๊ายบาย